ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศระวังอันตรายถึงตายสำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน รีบฟังด่วนครับ วันนี้ลุงพันธ์ก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญสำหรับใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ต้องรีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยนะครับ ก็คือใครที่มีภาวะความดันโลหิตสูง จนหัวใจเต้นผิดจังหวะ หากปล่อยให้ความดันโลหิตสูงโดยไม่ควบคุม เปรียบเสมือนการส่งแรงกระแทกใส่หัวใจและหลอดเลือดตลอดเวลา ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง ที่ส่งผลกระทบต่อหัวใจโดยตรงทั้ง 3 ชนิด ดังนี้ครับ 1. โรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบ เมื่อความดันโลหิตสูงเรื้อรัง ผนังหลอดเลือดที่จะไปเลี้ยงหัวใจ จะค่อยๆแข็งตัวและหนาขึ้นนะครับ จนเกิดอาการตีบตันในที่สุด ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันครับ 2. โรคหัวใจล้มเหลว หัวใจวาย ความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการรักษาทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้น เพื่อรับมือกับแรงดันที่เพิ่มขึ้น แต่ในที่สุดหัวใจก็จะล้าและไม่สามารถบีบตัว หรือคลายตัวได้อย่างเป็นปกติทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่เพียงพอ ผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยง่าย บวมน้ำ และอาจเสียชีวิตได้ครับ และ 3. โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หัวใจห้องบนซ้ายโตผิดปกติ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเต้นผิดจังหวะชนิดสั่นพลิ้ว อาการนี้ไม่เพียงทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น และเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวเท่านั้น แต่ที่อันตรายที่สุดก็คือ การเต้นสั่นพลิ้ว จะทำให้เกิดลิ่มเลือดคั่งอยู่ในห้องหัวใจ และลิ่มเลือดเหล่านี้อาจจะหลุดออกไปอุดตันหลอดเลือดในสมอง ก่อให้เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาต และรวมไปถึงอาจจะอุดตันที่ขาหรือลำไส้ได้อีกด้วยครับ เมื่อพูดถึงโรคความดันโลหิตสูงแล้ว หลายคนอาจจะมองว่าเป็นโรคทั่วๆไป ที่ใครๆเขาก็เป็นกัน ไม่อันตรายร้ายแรงอะไร แต่ลุงพันธ์จะบอกว่าเมื่อสภาวะสุขภาพและอายุของแต่ละคนแตกต่างกัน ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนรุนแรง ก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัย หากใครรู้ตัวว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง อย่าปล่อยผ่านให้รีบไปหาหมอ แล้วก็รักษากินยาตามแพทย์สั่งนะครับ และควรหมั่นสังเกตอาการของตนเองด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้มีอาการรุนแรงถึงขั้นหยุดหายใจ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงอันตราย ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ